คุณจำผมนะ 13 ET Station ผม 13 ET หยาดขอท้าคุณดูนะครับ คลิปนี้ผมจะชนะคุณให้ดู ครอบครัว Family 13 ET ครับ 13 ET Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม PG ครับ 13 ET ยาดปั่นเกมค่าย PG ช่อง 13 ET Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ 13 ET LSG Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 ET หยาดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามสำคัญนะครับ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีบอกมาครับว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นนั่นคือ 1 บาทฝากเข้าถอนออกได้สบายเลยครับ ดังนั้นถ้าอยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ครับ เพิ่มเพื่อนมาเลยครับ แล้วมาสนุกกับเกมพร้อมๆกันได้เลย และพิเศษครับสำหรับคนที่ติดตามช่อง 13 ET Yard ทุกคนจะได้รับสูตร ย้ำสูตรสล็อตนะครับ เพียงแค่เข้ามาในกลุ่มกิจกรรม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิป คุณจะรู้เลยครับ เวลาไหนควรเล่นสลิปตัวไหน เวลาไหนควรเล่นอะไรชัดเจนมาก อย่าลืมเข้ามานะครับ วันนี้พิเศษนิดนึง ผมขอ battle ต้องเรียกว่า battle กับ Family ตัวเองก็คือสล็อตแปะของผมก็คือ The Guest Ice Corp หนีฝ่าแดนน้ำแข็ง ขออนุญาตนะครับ แปะ ผมเห็น 13 ET Station เล่นบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่า คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม The Guest Ice Corp ก็ชนะก็สามารถสู้ได้ไม่แพ้เช่นเดียวกันครับ เอา4แล้วกัน มานะครับ คุณจำผมนะ 13 ET Station ผม 13 ET หยาดขอท้าคุณดูนะครับ คลิปนี้ผมจะชนะคุณให้ดู ผมจะให้คุณล้างท่อ แล้วผมจะบวกสัก 3,000 เอาแค่นี้พอ มา ชัดเจนนะ ผมชัดเจนนะ นี่ผมส่งคำท้าถึงคุณแล้วเดี๋ยวท้าเองนะให้ออกเลยเอ้ามาแล้วผมรอแป๊บเริ่มแล้วตัวเดียวนี่ไปแค่พอไม่ใช่ไม่เข้านะสักทีนะโชว์เสร็จแล้วดูหน่อยเราคนอยู่แล้วเราชนะเราชนะได้นะโอ้โหตอนนี้เราไม่ตายครับแต่ว่าในส่วนของเราแปะเขาเยอะมากกว่าเฮ้ยนี่แพ้ได้บ้างนะเงาอย่างนี้เราท้าเขาไว้ จะเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะ เมื่อสักครู่มันหลุดไปขออภัยด้วยแต่ยังต่อเนื่องนะครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่ครั้งแล้วเดี๋ยวขออนุญาตกดใหม่อีกสัก30ครั้ง ขออภัยด้วยครับเมื่อสักครู่นี้หลุดไปหลุดพร้อมกันเลย ก็เน็ตผมหลุด เซ็งเลย ไม่เป็นไร สิ่งที่จะแตกต่างกันนิดหน่อยก็คือจำนวนครั้งครับแต่ต้องเลิกหรือว่าไม่อ่านนะ เอ๊ะมันเป็นอาหารเป็นอาหารของ13 station หรือเปล่า เอาแล้วครับผมแล้วจะไปเชียร์เขาทำไม 13 ET Station อย่าบอกนะสล็อตแปะคุณเข้าอ่ะ ลุ้นไม่ให้เข้าเว้ย เรียบร้อยไหมเอาแล้วดูหนีฝ่าแดนน้ำแข็งผม เข้าสล็อตแล้วโชว์เลยโชว์เลยครับ แสดงให้เด็กมันดูเอา อย่าบอกนะโอเคนึกว่าจะไม่ได้เลย แล้วชอบนะชอบเหลือเกินชอบไม่ได้เลยเนี่ยแบบเนี้ย ได้48ได้48แม่ หมดแรง ไอ้เนี่ยเอาเข้ามาในบ้านแล้วให้เขามาหยาบไม่ได้นะแล้วเข้ามาเงินแต่เขาไม่ผิดไอ้ไม่ได้มีไฟน้ำแข็งเอาได้เอาได้ตรงนี้ ไม่เอานะโอ้โห ตอนนี้ที่ว่าเงินใกล้เคียงกันมากครับ มันใกล้เคียงครับผมยังเครียดใกล้เคียงอยู่เลยโอ้โหนี่ไง โอ้ย บ้า เรียบร้อยเขาโบนัสในส่วนของหนีฝ่าแดนน้ำแข็งคุณดู13 ET station คุณดู นี่คนจริงครับ อ้าว ไม่ได้อีกแล้วเหรอ โอ้โห นี่อะไรเนี่ยเข้าโบนัสแต่ไม่ได้หมุนโบนัสโอ้ยสองรอบสอง รอบที่แล้วหมุนไปทีรอบนี้หมุนไม่ได้โอ้โหตายแล้ว นี่ผมทำไงเนี่ยต้องเทยังไงเข้าโบนัสเข้าเลยแต่ไม่หมุนเข้าแต่ไม่หมุนโอ้ย นี่อะไรครับเข้าโบนัสแต่ไม่หมุน โอ้ย ว่าแล้วเราไม่ได้ มาครับต่อ ขออนุญาตนะครับกดไป ผมกลัวอะไรกลัวว่าสล็อตไปเนี่ยจะมาแล้วเดี๋ยวแต่ต่อไปโอ้ปังปังปังโอ้โหผมไม่อายเลยนะ ถึงขั้นต้องแทรกแผ่นดินหนี อย่าให้นะผมบอกเลยเอ้าสล็อตไปไปแล้วตอนนี้ เฮ้ยสล็อตไปเข้ามาได้ต่อแล้วตอนนี้ทำไมเราหมุนไม่ได้เลยโอ้ นี่คืออะไรครับเนี่ย ไม่ดีมั้งโอ้โหสล็อตไปนี่มันอะไรครับคิดดูกันมันจะกันเนี่ยสล็อตที่ไม่เข้านะนี่ไม่เข้า scatter นะพอเราเข้า scatter เข้าไปเป็นสองรอบเป็นไงเงียบเงียบเงียบโอ้ ขอแล้วนะอย่าชนะอย่าให้ลูกนี้ทรมานอย่าให้ความแก่ทำลายเราเลย ไปก่อนนะไปเรื่อยๆนะครับขออนุญาตไปเรื่อยๆ ผมมองแล้วถ้าแปะแตกนะผมตายนะแปะแตกผมตายฉะนั้นไปเรื่อยก่อนผมอยากรู้แปะจริงว่าถ้าพูดแล้วก็เหมือนนี่ไงนะผมต้องไปเรื่อยแล้วโชว์ไปว่าใครจะเหลือใครแน่เอ้าโอ้สวยมากสไลด์เลยเอาสไลด์หนอนเลย อย่างนี้ครับผมแบบนี้ของเกมต่อไปเดี๋ยวนะ ดูนะขนาดนี้ เอาแล้วผมไม่เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหไม่เข้าครับต้องยอมโอ้ยที่49นี่คืออะไรครับ ถ้าไม่หาขนาดนี้ขออนุญาตเพิ่ม bet ขออนุญาตเพิ่ม bet เดี๋ยวจบรอบนี้เพิ่ม bet ถ้าไม่หา ไม่ได้ ในส่วนของฝ่าดันน้ำแข็งขาดอีกก้อนเดียวก้อนเดียวไม่ได้อะไรกันครับเนี่ย โอ้เขาดีครับรับไปดูดีนะนี่ผมทำไมต้องเกมครับต้องลองไม่เข้าใจเดี๋ยวเพิ่มไปเป็น6พันละฝั่งหน้าจบกันนะ เอาครับอีก3นะอาจจะต้องยาวนะครับมองแล้วอีกเรื่องต้องบอกว่าไม่หันมากินกันมากกว่าเนี่ยจริง จะมาทุกรอบนะครับในส่วนของแปะต้องเรียกตลอดไม่เข้ามาทีก็1ตัว2ตัวนี่3ตัว3ตัวไม่ไหวแล้วนะต้องดี ไม่ไหวแล้วอีบอลเอไปบ้างโอ้โหแล้วก็ไปแล้วก็เป็นโอ้ยังสวยมีไหมไม่แล้วอ๋อเดียวโอ้แค่นี้แล้วนี่ไม่เข้าโบนัสนะเข้าโบนัสไปจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยไม่อยากจินตนาการ เอาละเป็น6 10 6 10เป็น6น่าจะยาวครับน่าจะยาวครับ สักแปะเอ้า อย่าบอกครับเข้าแล้วครับผมหนีฟาแดนน้ำแข็งเข้าโบนัสแล้วดูซิจะหมุนไหม ปกติไม่ค่อยหมุนไม่หมุนมา2รอบแล้ว ไม่หมุนแน่ตรงนี้มาไม่หมุนละ น่ะ ไม่หมุน เข้าโบนัสแต่ไม่ทำงานโอ้โห อุ้ยละอุ้ยเลยเข้ามา3รอบไม่หมุน มาดูไปก่อน ไปครับ อันนี้ครับโอ้โหเลยตรงนี้สวยมากครับ มาอ่ะไม่ได้อยู่ไม่ได้เลยโอเค โอเคเอาไป3อัน0 0 3อัน ยาว เอาเร็ว เกมแปะเริ่มได้ลุ้นเริ่มได้ลุ้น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 ลุ้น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  ยังครับยังมีโอกาสอยู่ครับตอนนี้ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ ในส่วนของหนีฟาแดนน้ำแข็งเข้าโบนัสไปแล้ว แล้วก็แปะจบไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับโบนัสของหนีฟาแดนน้ำแข็งรอบที่4รอบที่4นะครับ จะทำงานแค่1รอบหรือเปล่า เหมือนรอบที่ผ่านๆมา ชัวร์ เรียบร้อย เข้าทีเดียวตลกตลกมากตลกมากครับตลกมากจริง โอ้โหสเก็ตของแปะไม่สามทำไม่ได้ แปะไม่ได้ เอาแปะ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  นู่นฝั่งนู้นเข้าแล้วหนีฟาแดนน้ำแข็งเข้าแล้วแต่ไม่ค่อยเชื่อใจละ เข้าแล้วก็หาย มาดูแปะกันดีกว่า มาดูแปะดีกว่า มันก็ไม่เข้าเหมือนกัน เรียบร้อยเข้าไป 3-4 ทีตลกตลกมาก มีประเด็นน้ำแข็งตลกมาก ไม่ใช่ไม่เข้านะครับเข้าบ่อยมากแต่ไม่หมุนไม่หมุนตลก ไม่หมุนครับต้องเทรนกลับมาให้ดีเหมือนเดิมเนี่ย เคยเป็นแชมป์เคยได้เงินมหาศาลวันนี้กลับทำแบบนี้ใช่หรือ โอ้แปะไว้ครับโอ้ยาวเลย สังเกตดีนะครับแต่ทำท่าจะออกโบนัสแต่ว่ามีอะไรน้ำแข็งเข้ามาตลอดมันแบบนี้ ยังไงครับเนี่ยขออนุญาตเพิ่มไปนะ ต่อไปก็จะเป็น10นะ ถ้าจะมีขออนุญาตผมที่10นะครับ มา เฮ้ย ติดต้อง โอ้แปะเขาดีมาก นี่ครับ นี่ครับนี่ครับยาวเลย โอ้โหแปะเข้ายาวๆเลยครับ เก็บเพลินๆเลยโอ้โหได้อีก91พระเจ้า ได้อีก180เหมือนจะหมดไหมหมดเถอะ โอ้โห แป๊บเดียวจริงๆได้รางวัลก้อนโตแล้วครับสำหรับแปะ โอ้ สุดยอดครับสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดมากสุดยอดมาก ก็ต้องดูกัน ว่าจะไปทางไหนต่อ แต่ผมว่ารู้แล้วล่ะว่าทางไหน โอ้ เรียกว่าถล่มทลายถึงบ้านเลยจริงๆแต่เอาให้สุดครับเอาให้สุดครับมาถึงขนาดนี้แล้วต้องให้สุด มา10 ครั้งผมว่าต้องเป็น10 ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า 1 2 3 4 5 5 เดียว 5 5 6ครับ 7ครับ 8ครับ 9ครับ และครั้งสุดท้าย เอาได้วายอีกแล้ว ได้อีก62ได้วายอีกแล้ว ได้อีก191ไม่มีโบนัสเลยนะ ไม่มีโบนัสเลยนะครับได้รางวัลก้อนโตอีกแล้วสำหรับ สล็อตแปะโอ้โห เรียกว่าจบกันจริงๆครับผมก็ตอนนี้สล็อตแปะเรียกว่าชนะไปแล้วครับในส่วนของหนีฟ้าแดงน้ำแข็งครับปรบมือครับ เรียกว่าทิ้งห่างครับทิ้งห่างจริงอันนี้ต้องยอมรับจริงๆในส่วนของหนีฝ่าแดนน้ำแข็งคงต้องไป พิจารณาตัวเองอีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ โอเคครับสำหรับวันนี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้แล้วแต่สุดท้ายก็มาครับมาจริงๆโดนแปะไปแต่ว่าไม่ได้เข้าโบนัสไม่ใช่ปัญหาแปะบอกเอา big win ไป big win ไปสัก2รอบโอ้โห แจ๋วเลย ดังนั้นถ้าใครอยากเล่นเกมสนุกๆแบบนี้ใต้คลิปมีไลน์อยู่ครับ เพิ่มเพื่อนมาเลย และพิเศษสำหรับทุกคนที่ติดตามช่อง 13 อิทยาตรับไปเลยครับ สูตรสล็อตใต้คลิปมีลิงก์อยู่คลิกเข้าไปครับ และเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ว่าสูตรสล็อตมันแจ๋วขนาดไหน มา วันนี้ลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ